ดู น่าเกรงขามจริงๆนะครับนะฮะ ตำรวจเราก็ต้องทำ เด็กแว้นเลยนะครับ ก็จะขอให้ท่านรอง เผ่าภากรนะ
ครับที่อรัญประเทศเนี่ยครับข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือลงอาญา1 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือกรณีอีกกรณีนึงครับศาลแล้วก็มีผลอย่างที่ผมเรียนแล้วครับผม
ครับในกรณี ที่ส่วนที่เหลือ
ครับอำนาจตามคำสั่งคสช.ครับในการที่จะยึดไว้เพื่อตรวจสอบ
สงสัยที่ขับผ่านมาเราไม่ละเว้นนะครับเราได้ตรวจสิ่งที่ดีฮะตอนนี้ตำรวจเราทำงานด้วยความเข้มแข็งนะครับ
ครับเรา ดำเนินการให้ครับ ก็ขอบคุณ
ไม่ครบดัดแปลงสภาพ
นะฮะอุปกรณ์ส่วนตัวล้อนะครับซี่ล้อนะครับอันนี้ไม่ได้มาตรฐานแน่นอน นะครับไม่ได้มาตรฐานแน่นอนตัวนะฮะวิธีจำหน่ายก็นะตั้งกรรมการขึ้นตรวจสอบแล้วก็สามารถจะทำลายได้เลยนะอาจจะมีโอกาสในว่าพวกเรามีความจริงใจจริงจังนะครับที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ตามมาตร
ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับเราได้แจ้งเตือนไปหมดนะฮะ ผู้แจ้งให้ด้วยโดยนำบันทึกการจับกุมนะครับแล้วก็การแจ้งข่าว
การต่างๆนะครับในเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับเรื่องของการปราบปรามเป็นผลทำให้เมื่อวานนี้ครับเวลาประมาณ 10:00 น.รถจักรยานยนต์ครับ ที่ ถูกโจรกรรมมาจากเขตจังหวัดปทุมธานีนะครับ เขารับสารภาพว่านะครับลักมาในช่วงค่ำพื้นที่ตาพระยาครับ ก็เป็นผลทำให้จับกุมพร้อมของกลางครับซีนชายแดนนะฮะเรื่องของการที่จะขอความร่วมมือทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ใช้มาตรการต่างๆอย่างเต็มความสามารถแล้วนะครับก็อาจจะมีการเล็ดลอดบ้างแต่ถ้าผ่านมาในลักษณะ จะถามนะครับเรื่องของ ร้านอะไหล่หรือดัดแปลงสภาพเนี่ยผมเรียนว่าทางเจ้าที่ขอความร่วมมือว่านะเรื่องอะไหล่เรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องดัดแปลงร้านในเขตจังหวัดนะ74 ล้านครับเพียงแต่ว่าการจับกุมเนี่ยจะต้องเกิดจากที่แข่งเนี่ยมีการดัดแปลงสภาพจากร้านไหนถึงจะขยายผลไปจับกุม